อัสลามูอาลัยกุมพี่น้องที่เคารพทุกท่านของลุงมิสเตอร์บีนวันนี้ สวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้ลุงมิสเตอร์บีนจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่จะประมูลในสัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์ อ่า ใน เดือนนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์มี ประมาณร้อยกว่าคันนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผมพาไปเลยนะครับ เริ่มจากเวฟนี่เลยครับไปเลยครับผม มาดูกันก่อนครับมีทุกรุ่นทุกสีทุกขนาดเลยนะครับ ใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนแบบไหนนะครับผม ก็แวะเวียนมาได้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับผม นี่นะครับผม จะประมูลเร็วๆนี้นะครับผมนี่งานสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สวยๆมีทุกรุ่นนะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนมาได้เลยที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ ดูสิครับรถเรามีเยอะ รถ ดีรถสภาพโอเครถสร้างรถอะไรมีหมดนะครับ ใครสนใจก็แวะเวียนมาได้เลยที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับผม เรามาดูกันก่อนเลยครับมีรถอะไรบ้างกันนะครับผม รถซากรถโครงรถอะไรมีหมดนะครับนี่รถเท่สุดๆก็มีนะครับนี่เห็นไหมครับ เอ่อมีหมดนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย รีบๆเข้ามาดูกันก่อนจะหมดนะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม นี่เห็นไหม รถสวยๆนี่เห็นไหมครับโอ้โห สภาพโอเคก็มีเยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็รีบๆมาดูกันนะครับ จะประมูลในสัปดาห์หน้านะครับผม อ่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้หรือเปล่าสัปดาห์นี้แหละคิดว่านะ วันที่ยี่สิบกว่านี่ยี่สิบแปดแล้ว รีบมาแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับรถเราเยอะมากครับผม อ่ารถเราเยอะมากครับเนี่ยเห็นไหมครับ รีบๆมาดูกันก่อน ก่อนจะหมดนะครับ มีทุกรุ่นเลยครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับทุกขนาดด้วยนะครับ รถสวยๆเยอะเลยครับ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานี่ครับนี่ครับ อ่าเป็นงานสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ รีบๆมาดูกันก่อน จับจองกันได้เลย ก่อนจะหมดนะครับ ลุงมิสเตอร์บีนก็พามาดูรถแล้ว ใครสนใจยังไงก็รีบๆเข้ามาดู ครับผมเข้ามาดูกันก่อนถูกใจแล้วค่อยลงทะเบียนประมูลนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเลย สามารถเข้ามาประมูลได้ทุกคนนะครับคนไทยต่างชาติได้หมดนะครับผม มาลงทะเบียน ได้ทุกคนนะครับ ใช่ครับผมมาเลยนะครับรีบๆมากันนะครับ เนี่ยวันนี้ลุงให้ดูรถแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับ อย่าพลาดโอกาสรถสวยๆอย่างนี้ ต้องไม่พลาดแน่นะ ต้องไม่พลาดกันนะครับผม ถ้าพลาดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นรถสวยๆกันต้องมา ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ต้อง มาดูกันก่อนถูกใจแล้วค่อยว่ากันนะครับผม ประมูลเร็วๆนี้นะครับ เดือนนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับผม หมดแล้วก็หมดเลยนะครับเนี่ยครับลุงพามาดูกันก่อนว่ามีกี่คันทั้งหมด เนาะ เห็นไหมครับ เออนี่รถใหญ่ๆก็มีนะครับ นี่เห็นไหมฟอร์ซ่าก็มีนะครับฟอร์ซ่าก็มี นี่เห็นไหมครับ เวฟสวยๆดูดิ สีคลาสสิกเลยนะ สีสวย เอกแม็กก็มีนะครับ เห็นไหมครับไม่รู้จะบอกคันไหนไปคันไหนแล้วมีเยอะมากเลยเห็นไหมครับ นี่เอ็กแม็กอีกตัวหนึ่งนี่ฟอร์ซ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับแล้วก็มาดูแถวสุดท้ายนี่กันปะ มีทั้งหมด ร้อยสี่สิบกว่าคันนี่แหละเกือบห้าสิบคันนั่นแหละครับ นะ รีบๆมาดูกันนะครับถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับทุกคนพี่น้อง นะครับ นี่เห็นไหมโอ้สกูปปี้คันนี้ก็สวย นี่เวฟร้อยสี่สวยครับดูดิ นี่สองร้อยสามสิบคาวาซากิก็มีรถวิบากนะครับ นี่ เอฟ อาร์ มีก็มีร้อยห้าสิบห้านี่เห็นไหมยามาฮ่า วิบากสวยๆอย่างนี้ หรือจะสนใจตัวนี้ก็ได้นะครับมีหลายรุ่นนะครับ มีหลายขนาดเลย พี่น้องต้องมาดูเองดูกันเองจะพอค้าแม่ค้าก็มาได้นะครับ จะซื้อไปใช้ซื้อไปฝากญาติๆก็ได้นะครับนะครับ มีรถทั้งหมดอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเก้าถึงร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคันนะครับผม จะประมูลในอาทิตย์หน้าเอ่อวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละครับอาทิตย์นี้แหละครับผม รีบรีบมาดูกันนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผม หมดงานนี้ก็จะมีรถยนต์อีกงานนึงแล้วก็หมดเลยเดือนนี้นะครับเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นงานสุดท้ายนะครับพี่น้อง โอเคครับลุงมิสเตอร์บีนก็ได้แนะนำรถสวยๆเยอะแยะแล้วนะ ยังไงก็ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับถูกใจแล้วค่อยประมูลนะครับผม ลุงมิสเตอร์บีนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน และพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผม ขอแวะเวียนเข้ามาดูกันก่อนนะครับรถเราเยอะ สวยๆทั้งนั้น โอเคนะครับ ลุงมิสเตอร์บีนต้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ อ๋อเห็นไหมครับมีรถรถเยอะขนาดนี้ ราคาก็สวยๆนะเห็นไหมครับเนี่ยโอเคนะครับ โอเคนะครับลุงมิสเตอร์บีนต้องขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับอัสลามูอาลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนลาก่อนนะครับสวัสดีครับ